มาดู ข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังเริ่มจากกิจกรรมใหญ่เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราซึ่งก็ได้มีการจัดกิจกรรมในวันนวมินทรมหาราชค่ะที่เมื่อวานนี้จังหวัดของเราเนี่ยได้มีการประกอบพิธีเริ่มตั้งแต่ ช่วง เจ็ดโมงเช้านะคะที่ประสบนิกรจังหวัดบุรีรัมย์ได้พร้อมใจกันไปประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามรูปนะคะน้อมถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่านซึ่งก็ ชื่อที่ว่ามีเชื่อว่าที่มีการมาจัดในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะซึ่งก็เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคตครบเจ็ดปีดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตนี้ว่าวันนวมินทรมหาราชตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณาและคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะรับทราบการกำหนดในวันที่ ให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราชนั่นเองค่ะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีแห่งรัชสมัยที่ปวงประสบนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักรต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและกำลังสติปัญญาปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประสบนิกรโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่จำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติทั้งทรงได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแนวทางในอาณาประชาราษฎร์นะคะได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และก็สติปัญญาเพื่อภูมิเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันนะคะอีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศต่างๆได้น้อมนำแนวทางพระราชทานไปปฏิบัติทำให้พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศค่ะเพราะฉะนั้นนะคะพอถึงวันนวมินทรมหาราชค่ะเมื่อวานนี้ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราและ ทั่วทั้งประเทศก็ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นมานะคะซึ่งก็ เริ่มต้นในพิธีในช่วงเช้านะคะ ที่ เล่าไปก็คือพิธีสวดพระเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ที่จัดอยู่ที่สนามช้างอารีนานะคะโดยมีนายนฤชาโคสะศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการศาลอัยการทหารตำรวจครูอาจารย์ข้าราชการค่ะรวมถึงเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะต่างก็ไปร่วมพิธีกันพอเสร็จพิธีแล้วหลายคนก็ไปต่อที่อาคาร ด้านข้างไนท์เสาะกราวนะคะของสนามช้างอารีนาซึ่งบรรยากาศตรงนี้เนี่ยก็จะมีความคึกคักของคนที่ต้องการไปทำความดีเพราะเป็นสถานที่ที่ทางหน่วยงานสาธารณสุขเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์องค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะแล้วก็หน่วยงาน ต่างๆเนี่ยก็ได้ไปช่วยกันในการเปิดรับบริการรับบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลนะคะซึ่งกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลในครั้งนี้มีการกำหนดเป้าหมายไว้ประมาณสามร้อยคนค่ะตามกำลังอัตราของแพทย์และก็พยาบาลที่สามารถให้บริการได้อย่างมีคุณภาพส่วนใครที่อยากไปบริจาควันหลังก็ไปได้เช่นเดียวกันค่ะที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะซึ่งก็เป็นการช่วยผู้ป่วยนะคะที่สำคัญเลยก็คือทำให้เราเนี่ยมีร่างกายและก็สุขภาพที่แข็งแรงขึ้นโดยใครที่ไปบริจาคโลหิตเมื่อวานนี้นะคะนอกจากจะได้ช่วยคนป่วยแล้วก็ยังได้รับเหรียญกษาปณ์เป็นที่ระลึกด้วยนะคะพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะซึ่งก็เหรียญกษาปณ์นี้เนี่ยมีการนำไปใส่กรอบอย่างสวยงามนำมามอบให้เป็นที่ระลึกด้วย ซึ่งพอบริจาคแล้วนะคะก็จะสามารถทานอาหารที่ทาง ที่มีโรงทานอยู่ด้าน ด้านล่างนะคะบริเวณที่รับบริจาคโลหิตรวมถึงคนที่ผ่านไปผ่านมาที่ไปชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยนะคะก็สามารถที่จะไปรับประทาน โรงทานได้เช่นเดียวกันค่ะพอถึงช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะทุกคนเนี่ยก็เริ่มมีการไปรวมตัวกันที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งค่ะซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะอากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็มีฝนตกด้วยในบางช่วงค่ะคุณผู้ฟังแต่ทุกคนเนี่ยก็ไปด้วยใจค่ะทำให้ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยข้าราชการและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะข้าราชการเนี่ยสวมใส่ชุดปกติขาวค่ะแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะก็สวมใส่เสื้อสีเหลืองนะคะผ้าไทยสีเหลืองนะคะรวมๆแล้วเนี่ยโอ้โหหลาย เป็นเป็นหลายพันคนเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็มีทั้ง พี่น้องที่ไปร่วมพิธีนะคะซึ่งต้องบอกว่าการร่วมพิธีในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเรานะคะโดยในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีค่ะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ไปเป็นประธานนะคะนำทุกคนประกอบพิธีวางพวงมาลาจากนั้นค่ะร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลาสามนาทีและกล่าวปฏิญาณตนต่อต้านยาเสพติดซึ่งใจความในคำปฏิญาณตนคือ จะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จะร่วมกันทำความดีเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและสติปัญญาอย่างสุดกำลังเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินจะประพฤติตนเป็นคนดีไม่ยุ่งไปไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดค่ะไม่ผลิตไม่ค้าไม่เสพหรือให้การสนับสนุนนะคะจะขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติดเฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัวชุมชนและสังคมจะร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อสังคมและประเทศชาติทำให้ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่นะคะ กับพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราที่มีการจัดขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังซึ่งต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมงานกันจนเต็มทั้ง ทั่วพื้นที่เลยบริเวณ โดยรอบถนนนะคะถนนทั้งสี่สายนะคะโดยรอบของบริเวณอนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งค่ะคุณผู้ฟังพี่น้องประชาชนบ้านเราก็ต่าง ไปด้วยใจนะคะสวมใส่เสื้อเหลืองชุดผ้าไทยนะคะบางท่านเนี่ยก็สวมหมวกสีเหลืองเรารักในหลวงนะคะไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากแล้วก็มีทั้งนิสิตนักศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์น้องๆนักเรียนจากหลายๆโรงเรียนก็ไปร่วมกิจกรรมกันเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่นำมาบอกเล่านะคะให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันค่ะ